Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับโอเคนะตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมีในส่วนตัวตลาดความเขียวขึ้นมาบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้เขียวมากอะไรนะแต่ว่ามีข่าวออกมานะที่เป็นข่าวหลักๆซึ่งนะครับเป็นข่าวดีสำหรับคนไทยหลายคนเลยนะครับแล้วก็นะครับยังมีข่าวส่งตัวโลกอีกนะที่ว่ายังไม่รับการยืนยันแล้วก็นะครับพาแวะไปที่นะครับเจ้าตัว velo นะครับเหรียญตัวของคนไทยเนาะซึ่งหลายๆคนก็น่าที่จะได้เก็บกันเนาะเพราะว่าตอนล่าสุดมาเนี่ยนะครับ Binance ก็ได้มีการประกาศออกมาเนาะว่าเจ้า velo เนี่ยจะเข้าไปอยู่ในส่วนตัว Spotlight หรือว่าในส่วนตัว Alpha นั่นเองครับสำหรับเจ้า Binance ซึ่ง Alpha เราก็จะรู้เลยครับว่าเป็นรายการก่อนที่จะเข้าไปถึงสู่ตัว Spot ของ Binance เนาะหลายๆตัวนะครับที่จะเข้าไป Spot บางตัวก็ผ่านสู่ตัว Alpha ก่อน ซึ่งตอนนี้นะครับเจ้าตัว velo ก็เข้าไปแล้วซึ่งนะครับอีกไม่นานอาจจะมีการปั๊มราคาเกิดขึ้นไหมแต่ว่านะครับในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยครับว่าราคามันจะมีความแดงแน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดว่านะครับเหรียญนี้นะครับมันกำลังจะเข้าไปจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามีคนรู้นะครับหรือว่าอะไรมันก็มักจะถูกเทออกมาจากเจ้ามืออะไรแบบนี้เนาะก็เลยจะยังไม่เขียวในช่วงแรกๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเหรียญไหนนะครับที่มันจะเข้าไปเนียนแล้วแบบไม่ได้มีเจ้ามือตัวใหญ่เลยอันนั้นคือเขียวแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่ามีคนถือตัวใหญ่อยู่เนี่ยมันมักที่จะแดงเนาะก็ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับถึงระยะเวลาแบบทรงตัวสักหน่อยหนึ่งค่อยเข้าไปเก็บก็ได้สำหรับเจ้าตัว velo นะครับก็ถือว่าแหมมาดีแล้วนะเพราะว่าเริ่มตั้งแต่วันที่สิบหกไปแล้วนะก็ถือว่าเป็นเหรียญน้ำดีนะครับที่ได้รับการรีวิวจากต่างชาติแล้วก็คนไทยเนาะซึ่งคนไทยหลายคนเนี่ยก็เก็บไว้เยอะพอสมควรเหมือนกันนะแล้วก็อีกหนึ่งข่าวที่ดีเลยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ในส่วนตัวกลตก็ได้มีการอนุมัติให้ทรัมป์ตัวโซเชียลหรือทรัมป์มีเดียเนี่ยได้ทำการนะเก็บ Bitcoin อะไรแบบนี้ได้เนาะก็ทุนประมาณสัก สองพัน ล้านประมาณนี้ถูกไหมครับอ่ะทีนี้ครับอาจจะได้มีการเห็นนะครับทรัมป์เนี่ยออกมาเก็บในส่วนตัว Bitcoin แล้วก็ Ethereum ETF ก็ได้แต่ว่านะครับในส่วนที่คนที่เก็บไปแล้วแน่ๆเลยก็คือ MicroStrategy เนาะก็ได้มีการซื้อเข้าไปที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บี ที ซี มูลค่าประมาณสัก หนึ่งจุดศูนย์ห้า พันล้านเหรียญเนาะเลยทำให้นะครับพี่ใหญ่เนี่ยตอนนี้มีการถือครองอยู่เนี่ย ห้าแสนเก้าหมื่น นะครับ สองพันหนึ่งร้อย บี ที ซี เข้าไปแล้วนะโอ้โหยังเก็บอยู่ต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับและไม่ใช่พี่ใหญ่ Michael Saylor เท่านั้นนะครับที่เก็บเข้ามานะครับก็ยังมีในส่วนของตัว Meta Planet เองเนี่ยก็ได้มีการซื้อเข้ามาอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง บี ที ซี นะครับดันพอร์ตเนี่ยไปแตะ หนึ่งหมื่น บี ที ซี นะครับแซง Coinbase Global ไปแล้วคือโอ้โหมาทีหลังแต่ดังกว่าเพราะว่านะครับประสิทธิภาพมันค่อนข้างที่จะดีเนาะตอนนี้ญี่ปุ่นหลายๆที่นะครับก็เริ่มที่ใช้แบบนี้เหมือนกันแล้วเพราะว่าทุกครั้งที่เขาซื้อนะครับมูลค่าของบริษัทเขาโตขึ้นและหุ้นของเขาเนี่ยก็มักจะบวกขึ้นและครับการที่เขาออกหุ้นออกอะไรมาเนี่ยมันก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะใช้กลยุทธ์เดียวกันกับแบบพี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์ได้และสิ่งนี้เองครับเขาที่กำลังจะมองว่าอนาคตนะถ้าบริษัทต่างๆเริ่มที่จะทำแบบนี้และเห็นว่าเฮ้ยมันทำให้บริษัทเราเติบโตจริงมันทำให้หุ้นของเรานี่บวกจริงนะครับถ้าเกิดว่าคนเห็นตรงนี้มากขึ้นและเข้ามาเก็บจริงเนี่ย Bitcoin เนี่ยมันมีโอกาสไปได้คือจริงๆแล้วมันไปได้จริงนั่นแหละแต่ว่านะครับใครที่จะมีเป้าสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าจีนเนี่ยก็บอกว่า จะทำการนะครับเก็บเข้ามาประมาณสัก ห้าพัน บี ที ซี ซึ่งตอนนี้นะครับก็ได้มีการเก็บไปแล้วเพราะว่าครั้งล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการเก็บเข้าไปที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า ถ้าจำไม่ผิดเนาะอ่ะก็ตอนแรกเหมือน Meta Planet เลยครับมาเป็นหลักหน่วยหลักสิบก่อนก็เดี๋ยวไปหลักร้อยแล้วก็อาจจะเป็นหลักพันแบบนี้ก็เป็นได้นะครับ เพราะว่า Meta Planet ก็พิสูจน์มาแล้วนะครับ Michael Saylor ก็พิสูจน์มาแล้วครับว่าหุ้นของ Meta Planet เนี่ยจากการที่เขาซื้อเข้ามานะทำให้ราคามันบวกไปถึง สิบเจ็ดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะหลังจากที่มีการประกาศซื้อ Bitcoin เพิ่มเติมนะอันนี้ก็ถือว่าแม่สิ่งที่เขาเนี่ยกำลังจะรวบรวมเข้ามานะครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่ใหญ่ที่สุดนะครับในเอเชียก็ได้ที่แบบเข้าไปรดต้นคอพี่ใหญ่ Michael Saylor เนาะเพราะว่าญี่ปุ่นก็ต้องบอกครับว่าเขาเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะชอบ Bitcoin เหมือนกับเกาหลีเหมือนกับประเทศอื่นเนาะเพราะว่าประเทศนี้ส่วนใหญ่แล้วคนมักจะดูเศรษฐกิจเนาะพวก จี ดี พี ญี่ปุ่นไปเนี่ยก็มักจะทำให้ตลาดโลกเนี่ยดีขึ้นนั่นเองครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่านับตั้งแต่ต้นปีมาแล้วเนี่ยทำให้บริษัทของเขานะมีการเติบโตไปถึงนะ สี่ร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ถือว่าแบบถ้าเกิดว่าใครซื้อหุ้นของตัว Meta Planet เนี่ยตอนนี้ สี่ร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ คือบอกว่า Bitcoin แรงแล้วใช่ไหมครับเรามักจะรู้เลยครับว่าหุ้นที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin เนี่ยแรงยิ่งกว่าแต่สิ่งที่มันออกมาไม่ดีสักเท่าไหร่ก็คือในส่วนของตัวกองทุน เอ็กซ์ อาร์ พี อี ที เอฟ ตัวแรกของโลกเนาะที่อยู่ในฝั่งบราซิลเนาะก็พอร์ตเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ดีนะครับเพราะว่ามีการร่วงดิ่งเข้าไปถึงประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเดียวเนาะก็นะครับเป็นตัวแรกนะครับอาจที่จะไม่ได้แบบหวือหวาบนฝั่งอเมริกานะครับเพราะว่าเป็นตัว Spot เอ็กซ์ อาร์ พี อี ที เอฟ ของโลกตัวแรกเลยเนาะที่นะครับอยู่ในส่วนตัวฝั่งของบราซิลเนาะที่ต้องเผชิญกับแรงกดดันการแบบเทหนักๆเนาะร่วงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนที่ผ่านมาโอเคละครับถึงแม้ว่า เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับจะไปได้แบบไม่ได้แบบบวกสักเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งที่มันบวกมาก็มักจะเป็นเจ้า Ethereum ETF นะครับก็ได้มีการบวกบวกขึ้นมาถึง สี่จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โหก็ถือว่าทำได้ดีนะถึงแม้ว่านะครับเราจะได้เห็น Ethereum บวกแบบนี้สำหรับหุ้นที่ทำเกี่ยวกับ อี ที เอฟ Ethereum เนาะแต่กลับกลายเป็นว่านะครับ Bitcoin ยังบวกไม่แรงนะครับประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ด นะครับกว่าประมาณนี้อ่ะแต่เดี๋ยวกันจะมีการบวกบวกเขียวๆขึ้นไปก็ได้เพราะเป็นเพียงแค่การเปิดนะครับวันมาในช่วงของต้นสัปดาห์เท่านั้นเองแล้วก็มีนะครับในส่วนตัว อี ที เอฟ อีกตัวหนึ่งที่กำลังน่าจับตาเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับในส่วนตัว Fidelity ก็ได้มีการยื่นสำหรับตัว เอส หนึ่ง Solana อี ที เอฟ ไปนะครับต่อมา CoinShares เองนะครับก็ได้มีการยื่น เอส หนึ่ง สำหรับ อี ที เอฟ Solana ไปเหมือนกันนะแล้วก็นะครับในส่วนของตัวกลตก็ได้มีการเรียกเอกสารเพิ่มเหมือนกับทุกๆครั้งเหมือนกับ Bitcoin Ethereum ไปแล้วถูกไหมอ่ะรอบนี้นะครับในส่วนตัว Solana จะได้รับอนุมัติก่อนหรือเปล่าก็ถือว่าเป็นเหรียญตัวหนึ่งที่น่าจับตาเพราะว่าของวันก่อนนะครับเราได้งานไปว่าตัว Bybit เองเนี่ยก็จะมีการเปิดตัว เด็ก บนตัว Chain Solana ตัวใหม่อีกด้วยนะเออแล้วข่าวดีสำหรับในส่วนตัวโลกคริปโตมันก็ยังไม่จบอยู่แค่นั้นถูกไหมครับล่าสุดนะครับเจ้าตัว Tron ที อาร์ เอ็กซ์ เนี่ย ก็กำลังเตรียมเข้าไปจดในส่วนตัวตลาดหลักทรัพย์เนาะก่อนหน้านี้ก็มีหลายเจ้าเข้าไปแล้วถูกไหมครับในโลกของคริปโตถือว่าเป็นข่าวที่น่ายินดีมากๆที่จะมีเข้าไปเพิ่มเนาะเพราะว่าล่าสุดนี้ก็มีเจ้าตัว Coinbase ถูกไหมครับตอนนี้ก็มาเจ้าทรอนอีกโอเคครับโลกของคริปโตยังคงดำเนินต่อไปแต่เราเนี่ยที่จะอยู่กับมันได้นานแค่ไหนสำหรับนะครับหลายคนคงจะเจอได้ยินคำว่ามือเพชรเนาะก็นะครับถือว่าให้นานนะครับสำหรับในส่วนตัวรอบนี้เพราะว่า altcoin season ยังไม่ได้มาเลยนะเพราะว่าเราจะได้เห็นเมื่อวานเนี่ยที่เราได้ให้ดูในส่วนตัว Bitcoin Heat Map ไปแล้วนะว่าแทบราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เนี่ยเดี๋ยวมันก็ไปถูกไหมเพราะว่ามันจะต้องขึ้นไปกวาดแน่นอนแต่กวาดแล้วจะลงมาหรือกวาดแล้วจะขึ้นไปอันนั้นต้องไปดูกันอีกทีนึงแต่สำหรับนะครับในส่วนตัวเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะทราบข่าวของตัวลูน่าการเปิดตัว Market Module นะครับอันนี้ผมขอพาแวะมานะครับพูดถึงนิดๆหน่อยเนาะเพราะว่าเรื่องนี้นะครับก็ได้มีการถกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะถือว่าไปศึกษาหาแผนมานะครับแล้วก็มีแผนที่นะครับสามารถที่จะนำปรับไปใช้ได้แต่นะครับคนที่ยื่นข้อเสนอก็ยังบอกอีกครับว่ามันมีความเสี่ยงอยู่นะนะครับมันก็มีความเสี่ยงอยู่แต่ว่าความเสี่ยงนั้นมันจะมากจะน้อยเท่าไหร่นะครับขึ้นอยู่ที่ตลาดณตอนนั้นเลยถ้าเกิดว่าออกมาดีก็คือดีนะครับออกมาไม่ดีก็คือพังแต่ว่าเราจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นให้ได้มากที่สุดโอเคนะครับในส่วนตัวการมิ้นการ burn ตามปริมาณเปอร์เซ็นต์ diff ของตลาดนะคืออีกส่วนหนึ่งนะครับเราก็ต้องมาดูครับว่าหลังจากนี้นะครับอาจจะมีข่าวนะครับหรือว่าอาจจะมีแผนที่ดีมากกว่านี้ก็ได้เพราะนะครับพอมันมีการถกกันนะครับมันมีการแลกเปลี่ยนความเห็นกันมันก็จะนำพาไปซึ่งนะครับหนทางที่ดีที่สุดอาจที่จะนะครับคนที่เสนอแผนอาจที่จะต้องการแบบอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจที่จะเสี่ยงไปบางทีอาจจะมีคนมาเสนอเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลงมาอาจที่จะดำเนินไปในประมาณสัก แปดสิบ หรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นตามนั้นไปร้อยเนาะแต่ก็ยังดีนะครับให้มัน soft ลงแล้วก็มีแผนอื่นที่จะมารองรับอีกด้วยอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าเขามีแผนหรือว่ามีการปรับปรุงอะไรนะครับหรือว่ามีการถกกันเนี้ยดีๆแล้วนะครับถ้ามันออกมาเป็นแบบ final จริงๆเมื่อไหร่นะครับเราจะนำมาฝากกันนะทีนี้ครับในส่วนของตัวนะครับข่าวที่มันไม่ดีนะครับก็จะนำมาฝากกันเช่นเคยสลับกับข่าวดีเนาะก็คือว่าวิกฤตครั้งใหญ่นะครับของ Bitcoin นักวิชาการเตือนออกมาว่าครับคอมพิวเตอร์ควอนตัมเนี่ยอาจที่จะถอดรหัสในส่วนตัว Bitcoin Wallet ได้ในปีหน้าเนาะอันนี้ขออธิบายให้มันคร่าวๆแบบว่าเข้าใจง่ายกันเลยนะครับเพราะว่าหลังจากที่เกิดวิกฤตทางการเงินเนาะซาโตชินากาโมโตะก็ได้เปลี่ยนนะครับระบบการเงินโลกไปเป็นแบบ decentralized ที่เรารู้จักในส่วนตัว Bitcoin ณทุกวันนี้เองครับแต่ว่านะครับในช่วงของ สิบหก ปีที่ผ่านมานะครับในส่วนตัวคอมพิวเตอร์ควอนตัมอาจจะเป็นอะไรที่อยู่ไกลเกินไปแต่ว่าตอนนี้มันพัฒนาไปได้ไกลแล้วถูกไหมครับทีนี้ครับเป็นผู้เชี่ยวชาญของตัวคอมพิวเตอร์ควอนตัมเนี่ยคุณแม็กชินเนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่านะครับอีกไม่นานนะครับคอมพิวเตอร์ควอนตัมเนี่ยมันสามารถที่จะนะเข้ามานะครับแล้วก็แฮกในส่วนตัว wallet ของเจ้าตัว Bitcoin ได้นะครับแล้วก็อย่างช้าๆสุดเนี่ยก็ประมาณอีกห้าปีเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าทันทีที่มันสามารถแฮกได้เพียงแค่กระเป๋าเดียวนะจะทำให้ Bitcoin เนี่ยล้มระเนระนาดนะครับแล้วก็ความเชื่อมั่นของผู้คนเนี่ยที่บอกว่า Bitcoin มันแข็งแกร่งเนี่ยก็นะครับจะหายไปนะครับซึ่งสิ่งนี้เองครับอาจจะทำให้มูลค่าท สองจุดสอง ล้านล้าน Bitcoin เนี่ยมันหายวับไปในพริบตาตลอดระยะเวลาที่มันสร้างมา สิบหก ปีเนาะอันนี้คือการมาของเจ้าตัวนะครับคอมพิวเตอร์ควอนตัมเนาะซึ่งนะครับก็มีชุมชนออกมาแย้งว่านะครับโอเคนะครับถ้าเกิดว่ามันมาได้แบบนั้นจริงๆนะครับแล้วนะครับบริษัทที่นะเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับในส่วนตัว Bitcoin นะครับทำไมถึงนะครับไม่เอาควอนตัมมาชนกัน แล้วก็เอามาป้องกันกันยกตัวอย่างเช่นถูกไหมครับเมื่อคุณมีคอมนะครับมีโปรแกรมเมอร์สำหรับการแฮกถูกไหมก็ต้องมีโปรแกรมเมอร์สาย Security หรือว่ามีควอนตัมในส่วนตัวแฮกเนาะก็มีควอนตัมในส่วน Security ควอนตัมเจอควอนตัมยากเจอยากนะครับ ultimate เท่ากันอะไรแบบนี้พลังเท่ากันก็อาจที่จะยื้อได้นะครับหรืออีกอย่างหนึ่งทำไมต้องแฮก Bitcoin นะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดว่าคุณมีควอนตัมขนาดนั้นคุณแฮกวีซ่าแฮกสมาร์ทการ์ดโอนเงินแบบว่าที่แบบคุณสบายใจแบบมันไม่ง่ายกว่าหรอเพราะว่าระบบพวกนี้มันแฮกได้ง่ายมากกว่าที่จะมาแฮก Bitcoin ซะอีกอะไรแบบนั้นเอออันนี้ก็น่าคิดนะแต่บางทีก็ไม่เข้าใจคนถูกไหมครับบางคนก็อาจจะอยากแบบชอบความท้าทายแบบนี้อยากที่จะทำลาย Bitcoin อะไรแบบนั้นซึ่งนะครับคิดว่า Bitcoin คงที่จะไม่ได้ทำลายง่ายแบบนั้นหรอกเพราะว่าการที่นะครับคอมพิวเตอร์ควอนตัมจะมาระหว่างนี้อาจที่จะมีนะครับชุมชนของ Bitcoin หรือว่านักพัฒนาคิดในส่วนตัวระบบออกมาป้องกันเรื่องนี้ก็เป็นได้อะเนาะอ่ะนะครับแต่เรื่องนี้เราก็คงจะจำเป็นนะครับจะต้องให้อนาคตเป็นคนเฉลยเนาะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้อยู่แล้วยกตัวอย่างเช่นนะครับในวัฏจักรที่ผ่านมาเราก็คงไม่รู้นะครับว่ามี Bitcoin นะครับต่อมาจะมี Solana เนาะต่อมาจะมีในส่วนตัว อี ที เอฟ เนาะต่อมาจะมีส่วนตัว เอ็น เอฟ ที นะครับมี DeFi พวกนี้อนาคตอาจที่จะมีเรื่องอื่นที่เป็นในส่วนตัวคลื่นลูกใหม่ออกมาหรืออาจจะเป็นตัวระบบที่นะครับเป็นเหรียญที่สามารถป้องกันควอนตัมอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ถูกไหมอ่าใครจะรู้นะครับก็ขอให้อนาคตมันคนเฉลยมาอย่าเพิ่งไปกลัวอะไรมากนะครับเอาโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ